ออกกำลังกายที่พอดีพอเหมาะนะคะ ออกกำลังกายไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป ก็จะทำให้ร่างกายมีความเป็นด่างที่พอดีนะคะ ถ้าออกกำลังกายมากเกินไป ร่างกายเป็นกรดกรดแลคติกในร่างกายเยอะก็มีความเป็นกรดเช่นเดิมนะคะ แล้ว สวัสดีค่ะ ในสถานการณ์เช่นนี้นะคะ การที่เราจะทำอย่างไรนะคะ ในการที่จะป้องกันให้ตัวเองปลอดภัยจากโรคระบาดต่างๆ การที่เรารักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง โดยการทำให้เลือดเราเนี่ยเป็นกรดให้น้อยที่สุดนะคะ ให้มีความเป็นด่างมากกว่า การที่ร่างกายมีเลือดมีความเป็นด่างนะคะ จะทำให้มีความต้านทานหรือมีภูมิต้านทานต่อโรคภัยไข้เจ็บหลายๆประการนะคะ แล้วเราจะทำอย่างไรให้ร่างกายเราเนี่ยมีความเป็นด่างนะคะ
การที่เลือดในร่างกายเรามีความเป็นด่างอยู่ที่ 7.3 ถึง 7.4 นะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเรามีภูมิต้านทานปลอดจากโรคอะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าถ้าในร่างกายเราเลือดมีความเป็นกรด ก็ส่งผลให้ภูมิต้านทานลดลง แล้วเสี่ยงต่อการติดเชื้ออะไรต่างๆให้ได้ง่าย และที่เห็นได้ชัดเจนก็คือการอย่างเช่น ถ้าเลือดเป็นกรดมากๆ ทำให้เราเป็นโรคมะเร็งได้ง่าย หรือเป็นโรคติดต่อหรือติดเชื้อได้ง่ายนะคะ ทำให้ร่างกายเราอ่อนแอลง แล้วทีนี้เราจะทำอย่างไรให้ร่างกายเรามีความเป็นด่าง เราไปดูกันเลยค่ะ
การสร้างสมดุลตามศาสตร์โบราณช่วยคนไทยห่างไกลโควิดนะคะ ปัจจุบันมีศาสตร์ทางเลือกที่หลากหลายในการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงทั้งแพทย์ กระแสหลักหรือแพทย์แผนปัจจุบันรวมถึงศาสตร์การแพทย์โบราณหรือแพทย์ทางเลือกทั้งไทยทั้งจีนทั้งไต้หวัน เพื่อให้คนรักสุขภาพนำเอาแพทย์ทางเลือกทั้งสองมาปรับใช้ในให้ร่างกายมีสุขอนามัยที่ดี โดยเฉพาะในช่วงที่โรคโควิดกำลังระบาดรอบที่ 3 นี้นะคะ ซึ่ง ในบ้านเราทางแพทย์ทางเลือกก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่จะสามารถนำมาใช้ดูแลสุขภาพ เพื่อให้คนไทยได้ใช้ชีวิตอย่างสมดุลนะคะ ในกิจกรรมใจแด่จิตอาสาร่วมพลังรับมือโควิด-19 อาจารย์เดิมแท้ชาวหินฟ้านะคะ ผู้เรียนรู้และใช้ธรรมชาติบำบัดร่วม 20 ปีนะคะ และก็มีประสบการณ์ในชีวิต ใน 20 ประเทศมาให้มุมมองเกี่ยวกับแพทย์ทางเลือก เพื่อเป็นตัวช่วยในการป้องกันโควิดว่า จากประสบการณ์ในการค้นพบการดูแลรักษาโรคในต่างประเทศกว่า 20 ประเทศ และได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้ อีกทั้งได้นำแพทย์แผนโบราณมาปรับใช้ในชีวิต และได้ศึกษาข้อมูลที่ เป็นข้อคิดจากนายแพทย์วิชัยเอกทักษิณ แพทย์ผู้รักษาโรคบวมน้ำเหลืองคนแรกของโลก ด้วยวิธีขันชะเนาะลดบวม โดยท่านจบการศึกษาจากประเทศญี่ปุ่น อีกทั้งมีความเชี่ยวชาญและชำนาญในเรื่องของบริโภคอาหารมังสวิรัติท่านได้บอกไว้ว่า โดยทั่วไปแล้วร่างกายของเราจะมีฤทธิ์เป็นด่าง แต่ถ้าหากคนที่มีค่าเลือดเป็นกรดสูง ก็จะทำให้ป่วยเป็นมะเร็ง และการที่เรากินผักและผลไม้และเนื้อสัตว์ที่ไม่ใช่เนื้อวัว ก็จะทำให้ค่าเลือดในร่างกายของเราเป็นด่าง แต่ถ้าเรากินเนื้อสัตว์ใหญ่อย่างเนื้อวัว เลือดในร่างกายของเราก็จะเป็นกรด ซึ่งกลุ่มคนในประเทศที่ป่วยเป็นโควิดสูง อย่างเช่นสหรัฐอเมริกา แล้วก็พวกเนี้ยทางยุโรปเนี่ยเขาจะรับทานเนื้อวัวและนมวัวเป็นประจำ ดังนั้นเราจะมาหาวิธีกันว่า จะทำอย่างไรทำร่างกายให้เป็นด่างนะคะ โดยปกติร่างกายของคนเราในสภาวะปกตินั้น จะมีความเป็นด่างอ่อนๆอยู่โดยธรรมชาติ ซึ่งจะมีความสามารถในการต้านโรคต่างๆ สภาวะที่เป็นด่างนี้เป็นสภาพแวดล้อมที่เหล่าเชื้อราไวรัส และแบคทีเรียไม่ชอบ ในทางกลับกัน ถ้าร่างกายมีสภาวะเป็นกรดมากขึ้น ก็จะทำให้เสี่ยงต่อโรคได้มากเช่นกัน ร่างกายของคนเรานั้นเป็นด่างหรือเป็นกรดก็ขึ้นอยู่กับการดูแลตัวเอง เพราะไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อม การเลือกอาหาร ความเครียดบุหรี่ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หรือแม้แต่ การออกกำลังกายเกินพอดีก็สามารถสร้างให้ร่างกายมีสภาพเป็นกรดมากขึ้นได้ทั้งนั้น ดังนั้นเรามารู้วิธี 5 วิธีนะคะ สร้างสุขภาพจากการทำร่างกายให้เป็นด่างนะคะ อันแรกก็คือการเลือกรับประทานอาหาร อาหารแทบจะเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดและมีประสิทธิภาพมากที่สุดในการสร้างสภาวะด่างให้กับร่างกาย หรือ การปรับภาวะสมดุลของร่างกาย เพราะว่าในปัจจุบันนี้อาหารพวกเครื่องดื่มและการใช้ชีวิตล้วนแต่อำนวยให้เกิดสภาวะ ด่างในร่างกายทั้งสิ้น อาหารที่มีฤทธิ์เป็นด่างได้แก่ ผักใบเขียว แตงกวา ผักตระกูลกะหล่ำปี บรอกโคลี คะน้า ผักชีฝรั่ง มะนาว เลมอน เบอร์รี่ต่างๆ โกจิเบอร์รี่ อะโวคาโด กระเทียม หัวหอม ขิง และขมิ้น พวกนี้นะคะ ช่วยทำให้ร่างกาย มีเลือด มีภาวะเป็นด่างนะคะ ส่วนอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงเลยนะคะ ก็คือมันกินแล้วมันจะทำให้เลือดเป็นกรด อย่างเช่น คุกกี้ เบเกอรี่ต่างๆ จำพวกเส้นหรือพวกแป้งขัดขาว ของหวานน้ำตาล สารให้ความหวาน แล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไวน์ เป็นเบียร์ เป็นอะไรก็ตามที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ ก็ทำให้เลือดเป็นกรดเหมือนกันนะคะ น้ำอัดลมของทอดจำพวก แป้งผลิตภัณฑ์จากนมและเนื้อสัตว์นะคะ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ เราก็หลีกเลี่ยงสิคะ เราก็กินผักผลไม้เหมือนที่ว่ามาในหัวข้อแรกนะคะ แล้วก็การดีท็อกเป็นประจำ การดีท็อกเป็นการขับสารพิษทั้งโลหะหนักและของเสียต่างๆ ทำให้ร่างกายเกิดความ หมักหมมและเกิดสภาวะเป็นกรด แล้วก็การดีท็อกนี้เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายอย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถทำดีท็อกระยะสั้นๆ 1 วันทุกๆเดือน หรือระยะยาว 1 อาทิตย์ทุกๆ 2-3 เดือน สิ่งที่ ขับไม่ได้ระหว่างการทำดีท็อกเลยก็คืออาหารและเครื่องดื่มอัลคาไลน์ตลอดช่วงการทำดีท็อกนะคะ แล้วก็ข้อที่ 4 การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกายที่พอดีนะคะ จะทำให้ ร่างกายเกิดภาวะด่าง แต่ถ้าออกกำลังกายหักโหมทำให้ร่างกายเกิดการสะสมของกรดแลคติกในกล้ามเนื้อ อันนั้นก็จะทำให้เลือดเป็นกรดเหมือนกันนะคะ การทำอะไรที่พอดีนะคะ ก็ทำให้ร่างกาย มีความสมดุลนะคะ แล้วอีกข้อที่ 5 ก็คือการดื่มน้ำอุ่นผสมมะนาว เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการปรับร่างกายเข้าสู่สภาวะด่างอ่อนๆ เพียงดื่มน้ำอุ่นผสมมะนาวหรือเลมอนเป็นอย่างแรกของวัน หลายคนเชื่อว่าทำเช่นนี้จะช่วยให้เรื่องของการลดน้ำหนัก เพิ่มพลังงานรวมทั้งลดไขมันอีกด้วย แต่จริงๆแล้วน้ำอุ่นผสมมะนาวหรือเลมอนนี้ช่วยเพิ่มความเป็นด่างให้กับร่างกาย ซึ่งทำให้เกิดผลดีโดยรวมนะคะ ลองทำ5ข้อนี้แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ การนอนหลับพักผ่อนนี้สำคัญมากนะคะ นอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอ ในช่วง 4 ทุ่มถึง ตี 2นะคะ ฮอร์โมนที่มีประโยชน์จะหลั่งออกมา ทำให้ร่างกายเรามีภูมิต้านทาน แล้วก็ชะลอวัย มีความเป็นหนุ่มเป็นสาวได้มากขึ้นนะคะ และ อีกประเด็นสำคัญคือการที่เราไม่มีความเครียดนะคะ การที่เราทำจิตใจให้แจ่มใสเบิกบาน ก็จะทำให้ร่างกายมีความเป็นด่าง หรืออยู่ในสภาวะปกตินะคะ แต่ถ้าเรามีภาวะเครียด ร่างกายของเรานั้น ก็จะทำให้เกิดภาวะกรดขึ้นได้นะคะ วันนี้ยายรุ้งก็ฝากไว้นะคะ เพื่อให้ร่างกายเรามีความเป็น กรดเป็นด่างที่อยู่ในภาวะสมดุลตามสภาวะธรรมชาติของมัน เพื่อลดโรคหรือลดการติดเชื้อหรือทำให้ร่างกายแข็งแรง เรา ปฏิบัติตามนะคะ
เราฟังไปแล้วนะคะว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้ร่างกายเรามีความเป็นกรด และปัจจัยอะไรที่ทำให้ร่างกายเรามีความเป็นด่างยายรุ้งขอสรุปดังนี้นะคะ 5 สิ่งที่ทำให้ร่างกายมีความเป็นด่างนะคะ ก็คือ 1. การเลือกรับประทานอาหารที่เป็นพวกผักผลไม้นะคะ ผักสีเขียวอย่างเช่นบรอกโคลีอะโวคาโด กีวีกะหล่ำปีแตงกวาอะไรพวกนี้นะคะ แล้วสิ่งที่หลีกเลี่ยงก็คือพวกอาหารพวกแป้งขัดขาว เนื้อสัตว์
เบเกอรี่ต่างๆน้ำอัดลมเบียร์เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะ แล้วก็การดีท็อกซ์ร่างกายเดือนละอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำดื่มอัลคาไลน์บ้าง แล้วก็ ข้อที่4ในการออกกำลังกายที่พอดีพอเหมาะนะคะ ออกกำลังกายไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป ก็จะทำให้ร่างกายมีความเป็นด่างที่พอดีนะคะ ถ้าออกกำลังกายมากเกินไป ร่างกายเป็นกรดกรดแลคติกในร่างกายเยอะก็มีความเป็นกรดเช่นเดิมนะคะ แล้วอันที่5นะคะ ก็คือในเรื่องของการดื่มน้ำอุ่นผสมมะนาวทุกเช้านะคะ หลังตื่นนอน แล้วก็ ที่สำคัญเลยนะคะ การที่ร่างกายไม่เครียดไม่วิตกกังวลมีความเบิกบานแจ่มใสนะคะ ร่างกายจะมีความเป็นด่างค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการที่นอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอในช่วงเวลาตั้งแต่ 4 ทุ่มจนถึงตี 2นี่ควรหลับให้ลึกเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็หลับอย่างน้อย 6-8 ชั่วโมง ร่างกายเราจะมีความสมดุลค่ะ มีความสมดุลของกรดและด่าง มีความพอดี ความเป็นหนุ่มเป็นสาว ความแข็งแรง การต่อต้านโรคต่างๆ ภูมิคุ้มกันต่างๆ ก็จะแข็งแรง การที่จะทำให้เราติดเชื้อโควิด หรือเชื้ออะไรก็ตาม หรือเกิดโรคอะไรก็ตาม ก็เกิดได้น้อย ดังนั้นวันนี้ยายรุ้งฝากไว้นะคะ ฝากข้อคิดดีๆ ที่พูดไปเมื่อกี้ 5 ข้อ 6 ข้อ 7 ข้อนะคะ ถ้าทำได้ท่านก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรง วันนี้ก็ฝากด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไป ยายรุ้งขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ